น้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ มานั่งคุยในรายการพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้
ค่ะ
ใช้ชีวิตคู่มา แปด ปี
อืม
จับได้ว่าถูกสามีนอกใจไปแล้ว สี่ ครั้ง นี่ที่จับได้นะคะที่จับไม่ได้อีกไม่รู้เท่าไหร่
ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่คน
โอ
ซึ่งตลอดระยะเวลาเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราโดนย่ำยีมาตลอดหนักสุดตรงที่เขาพาออกหน้าออกตาสุดท้ายเราก็เลยแยกกันซึ่งเราไม่ได้ต้องการเขากลับมาแล้วแต่เราต้องการให้เขากลับมาใช้หนี้ให้เราหน่อยหนี้ที่เขาสร้างเอาไว้ทั้งหมดนะรวมๆเกือบสองล้านซึ่งเป็นชื่อเรา
้ เธอต้องต่อสู้คดีค่ะ ที่อดีตสามีกับหญิงชู้ ร่วมมือกันมาฟ้องหย่า
เขาพยายามทุกวิถีทางมาฟ้องหย่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ไปให้ผู้หญิงคนนั้นนะฟ้องกลับมาอีกด้วยฟ้องหมิ่นประมาท
อืม
ตอนนี้ยังรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้
อืม
ไม่รู้ว่าจะขจัดความรู้สึกยังไงเวลาที่ต้องเจอเขาในชั้นศาล
เรื่องราวของเธอจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามชมพร้อมกันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดค่ะ
ค่ะ
เอ่อจริงๆวันนี้อยากมาพูดเพราะว่าอยากเอาเรื่องตัวเองเนี่ยให้เป็นวิทยาทานกับกับใครหลายๆคนว่าให้รักตัวเองให้มากๆก่อนหน้านี้เรารู้จักกับเขามาประมาณแปดปีอยู่ด้วยกัน
อืม อืม แปด ปีเนี่ย
ใช่ค่ะอยู่ด้วยกันแปดปีแล้วก็เราเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยกันทั้งคู่เราไม่ได้มีอะไรมาก่อนก็สร้างมาด้วยกันทุกอย่างค่ะคือก่อนหน้านี้เราอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพด้วยกันปรากฏว่ามันเริ่มมีอะไรแปลกๆให้เราเห็น
ค่ะ อืม
ในช่วงเวลาที่เราไปทำงานเราก็เริ่มผิดสังเกตต้องบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่คน
โอ
ตัวละครมีถึงสี่คน
้ ในการคบกัน แปด ปีเนี่ยเหรอคะ?
ใช่ค่ะตัวละครมีสี่คนซึ่งในตัวละครสี่คนเนี่ยยังไม่นับรวมคนอื่นๆที่เราไม่รู้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
คนแรกกับคนที่สองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่เรามองข้ามไปได้
ค่ะ
คนแรกเนี่ยคือหลังจากจบคนนั้นเขาก็มาขอขอคืนดีเราก็บอกกับเราว่าเขารับปากว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกถ้าเขามีอีกเนี่ยเขาจะไม่เอาอะไรไปเลยเขาจะเอาไปแต่ตัว
อืม
อันนี้หมายความว่าเราจับได้
เราจับได้ค่ะจับได้เขาใช้ระยะเวลาในการคบผู้หญิงคนนี้ประมาณแปดหนึ่งปีสี่เดือน
โอ
ซึ่งตลอดระยะเวลาเนี่ยเราแอบจับได้หลายๆช่วงช่วงเวลาแล้วเราก็เคยพูดกับเขามาแล้วว่าเราไม่โอเคนะ
้ ค่ะๆ การจับได้ของเราคือจับได้จาก
จับได้จากโทรศัพท์
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่จับได้ตอนที่เขาบวชแล้วเราไปเจอโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งค่ะในรถยนต์
อ๋อ
เพราะณตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มมีอะไรหลายอย่างเพิ่มมากขึ้นเริ่มมีรถยนต์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีมอเตอร์ไซค์
แล้วคราวนี้พอเราจับได้ อ๋อ ตอนนั้นเขาบวชอยู่
ใช่ค่ะพอเขาบวชพอเขาออกมาเนี่ยเราก็คุยกันเราก็ให้อภัยแล้วก็ให้โอกาส
อันนั้นคือครั้งแรก
ใช่ค่ะคือครั้งแรก
ค่ะ จากนั้น
จากนั้นมาพอเริ่มทำธุรกิจค่ะพอเขาเริ่มอยากจะทำธุรกิจซึ่งมันเป็นธุรกิจที่เราไม่เคยเห็นด้วยเลยแต่เราไม่ขัดเพราะเราเพราะว่าคำพูดหนึ่งที่เขาเคยพูดว่า ทำไมเราถึงไม่สนับสนุนสามี
อืม
ที่จะทำ ธุรกิจเราก็บอกว่าเราสนับสนุนแต่ว่าเราไม่ได้มีเงินนอน
ค่ะ
เขาไม่ฟังแล้วก็ดื้อรั้นมาโดยตลอดต้องบอกว่าระยะเวลาสามปีกับแปดธุรกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จเลย
แปดธุรกิจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทำแล้วล้มคือเหมือนกับว่าทำได้ สองสาม เดือนสี่เดือนแล้วเริ่มมองไม่เห็นโอกาสข้างหน้าก็ถอยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอคนที่สองเริ่มเข้ามาในตอนที่ทำร้านอาหาร
อืม
คือร้านอาหารเนี่ยมันเป็นร้านเหล้ามันจะปิดตอนช่วงมันตีหนึ่งตีสองกว่าเราจะเก็บร้านเสร็จทำอะไรเสร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ต้องรอทีนี้เขาเนี่ยก็จะหาโอกาสตอนช่วงที่เราดูแลร้านเนี่ย
ค่ะ
ออกไปข้างนอกเพื่อบอกว่าออกไป survey บ้างไปดูร้านนู้นร้านนี้บ้างเพื่อเอามา compare กับร้านตัวเอง
ค่ะ
ช่วงระยะที่เขาไปเนี่ยค่ะมันจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้ออกไป survey แต่เขาออกไปหาผู้หญิงคนอื่น
อืม
แล้วเรามาจับได้ตรงข้อความของของเขาเอง
ค่ะ
ว่าเขามีผู้หญิงคนนี้ซึ่งผู้หญิงคนนี้อยู่ต่างจังหวัด
อืม
ก็อยู่ในละแวกปริมณฑลในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขายอมขับรถจากในกรุงเทพอะ ไปปริมณฑลซึ่งไม่ใช่ระยะใกล้ๆ
อืม ค่ะ
แต่เขาปล่อยให้เรานอนรอที่ร้านอะตีสี่ตีห้าบ่อยๆใช่
เพราะเขาต้องมารับ อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรามีบ้านแล้วเราเริ่มมีรถยนต์เริ่มมีบ้าน โดยส่วนตัวมารู้ทีหลังด้วยซ้ำว่าเขาอะจดทะเบียนกับเมียเก่า ด้วยแล้วไม่ได้หย่ากัน
อืม ก่อนเจอหนูอะเหรอคะ?
ใช่ค่ะเราเพิ่งมารู้ทีหลังปรากฏว่าณตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างและเริ่มมีบ้านเริ่มมีรถ
อ๋อ อืม
มีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มีเงิน
ค่ะ
เขาก็ ไปหย่ากับฝั่งนู้น
อืม
ไปหย่ากับฝั่งนู้นแล้วมาบอกว่าขอจดทะเบียนสมรสกับเรา
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเราอยากพิสูจน์ตัวเขาว่าเขาอะจริงใจกับเราแค่ไหน
ค่ะ
เราก็เลยพูดออกไปว่า ทำไมต้องจดอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ได้
อืม
ซึ่งในทุกๆธุรกรรมอะค่ะมันจะมีชื่อเขาอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเขาเริ่มไม่พอใจ อาการออกสีหน้าออกแววตาออกเราเราทำให้เรารู้เลยว่าเออเขาไม่พอใจกับการที่เราไม่ยอมจด
อืมๆ ค่ะ
แต่มันก็มีเหตุที่ทำให้เราต้องจดกับเขาเพราะเราต้องไปช่วยเหลือเขาเรื่องคดีความ
คดีความนั้นคือคดีความอันเกิดจากธุรกิจ
เอ่อคดีความที่เกิดจากธุรกิจที่เขาทำเรื่องสีเทาๆ
อืม
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เลยทำให้เกิดปัญหาซึ่งเราต้องเข้าไปช่วยเขา
ค่ะ อืม
ถามว่ามันเป็นความยินยอมที่จะช่วยไหมเรายินยอมที่จะช่วยโดยด้วยความเป็นภรรยาเราก็ไม่ได้อยากให้สามีเราต้องเกิดปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากให้เขาต้องไปติดคุก
ค่ะ
เราก็ช่วยเขา
ในความเป็นสามีภรรยาค่ะ นอกเหนือจากธุรกิจต่าง ๆ ที่มักจะไปเริ่มต้นทำนู่นทำนี่ แล้วในความเป็นความสัมพันธ์ของคน สอง คน เขาดูแลเราดีไหมคะ?
ช่วงแรกๆค่ะดูแลดีแต่พอหลังๆนี้เริ่มไม่แล้วจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งสุดท้ายที่เขาพาเราไปหาหมอเมื่อไหร่
อืม โอ
เราก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งสุดท้ายที่เขาเอายาให้เรากินตอนไม่สบายคือเมื่อไหร่ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเอ่อแปดปี
้
เราเชื่อว่าเราไม่เคยบกพร่องเรื่องหน้าที่ในการดูแลเขาตั้งแต่เขาตื่นนอนยันเขาหลับ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าทุกเช้าที่เขาตื่นมาเสื้อผ้าจะวางกองให้แล้วอาหารจะเตรียมให้
อืม ค่ะ
ค่ะไม่ว่าเขาจะออกไปไหนจะเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวคือ reminder ทุกอย่างไม่ว่าเขาจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่หรือจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็จะ
อืม
remind ให้เขาตลอดตลอดแปดปีก็คือจะเป็นอย่างนั้นมาตลอดจนมีความรู้สึกว่าเราให้เขาอยู่ฝ่ายเดียว
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าหกปีที่ทำงานมาก่อนช่วงโควิดเนี่ยเงินเดือนของเราเองเนี่ยโอนให้เขาหมด
ค่ะ
เลยเอ่อเหตุผลที่โอนให้เขาหมดเนี่ยเพราะว่าเขาบอกกับเราเองว่าเขาจะเป็นคนจัดการให้ทุกอย่างในบ้านด้วยความรักและความเชื่อใจ
ค่ะ
เราก็ยินยอมให้เขาเป็นคนจัดการ
อืม
แล้วก็เริ่มมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆจนคนที่สามเข้ามา
ตอนนั้นเราไม่รู้สึกว่าเราแบบ <tsk> เราเหนื่อยจังเลย เราเจ็บหัวใจพอแล้ว อ
เริ่มรู้สึกเหนื่อยค่ะเริ่มรู้สึกเหนื่อยตอนนั้นเริ่มรู้สึกเหนื่อยแต่ว่าหาทางออกไม่ได้เพราะเป็นช่วงโควิดที่โควิดปีสองพันสิบเก้าค่ะจนปีสองพันยี่สิบสองก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลย
ค่ะ อืม
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องพึ่งเขา
อ๋อ ค่ะ
พอคนที่สามเริ่มเข้ามาหนักสุดตรงที่เขาพาออกหน้าออกตาพาไปออกเอ่องานตามที่ต่างๆพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวในที่ที่เราเคยไป
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็หนักสุดแม้กระทั่งว่าเราอะจับได้ว่าเขาไปนั่งกอดกับผู้หญิงคนนั้นในร้านซึ่งเราไปเห็นเองด้วยตาแล้วก็รู้ด้วยว่าเขาไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ที่ตรงไหน
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นที่จับได้คือทำอะไรไม่ได้รู้แค่ว่าถ่ายรูปแล้วก็เดินออกมาจากร้าน
อืม ค่ะ
แล้วก็กลับมาบ้านโดยที่ทำเหมือนทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังทำทุกอย่างให้เขาเหมือนเดิม
ค่ะ
เพราะคิดว่าเออเขาคงจะหยุด
ทำไมถึงคิดว่าเขาคงจะหยุด
คืองี้ค่ะเพราะว่าเรา plan กันว่าเราจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ที่บ้านของเขาเพราะว่าเขาจะกลับไปทำธุรกิจที่บ้านของเขาเราก็ plan กันแล้วคิดว่าระยะทางอ่ะมันคงจะทำให้เขาหยุดเขาพูดว่าเดี๋ยวถ้าอยู่ห่างกันก็จะเลิกกันไปเอง
อืม
อืม
อืม <chuckles>
ดูไม่ค่อยมีความแน่นอนอะไรเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แอบคิดนิดนึงเหมือนกันนะคะว่า บางทีนะผู้หญิงเนาะเราอาจจะรู้สึกว่าการให้อภัยให้เริ่มต้นใหม่ มันอาจจะทำให้เขาหยุด
อืม
เราก็หวังทุกคนแหละ พอเวลาที่ให้อภัยหรือ
ค่ะใช่
เริ่มต้นใหม่ ทุกคนก็หวังว่าอ่ะครั้งนี้จะหยุดสักที
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ในอีกมุมหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นว่าทำให้เขารู้สึกได้ใจมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เหมือนแบบยังไงก็คงยอมแหละ
อืม
ใช่เขามองว่าเราเป็นของตายว่ายังไงยังไงความที่เรารักเขามาก
ค่ะ
เขาก็คงจะเราก็คงจะไม่ไปไหน
ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพอจุดหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าสามีของผู้หญิงคนนั้นจับได้
อ้าวผู้หญิงคนนั้นมีสามีแล้วด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะมีสามีและลูกแล้วด้วย
ค่ะ
อืม
เอ สามีเขาจับได้ฝั่งคนของเราก็โทรมาอาละวาดโวยวายหาว่าเราเป็นคนเอาข้อความไปบอกเขา
อืม
จนเราบอกว่าเราไม่ได้บอกเราไม่ได้พูดอะไรเลย
ค่ะ
สุดท้ายเราก็เลยแยกกันวันสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
เขาทิ้งเงินให้เราเนี่ยแค่ สองพัน
อืม
ต้องบอกว่านี่เป็นคนไม่ได้เก็บเงินเลยสักบาทเดียวทุกครั้งที่จะเก็บเงินปุ๊บมันจะมีอะไรต้องให้ใช้เราก็จะเอาเงินส่วนตัวเราออกมาใช้เอ่อเวลาเอาออกมาใช้ปุ๊บเนี่ยบางทีก็จะมีเขาแบบอยากกินนั่นกินนี่เราก็จะช่วยซื้อให้
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยค่ะ จนเราไม่มีเงินเก็บแล้วตลอดระยะเวลาหกปีที่ทำงานก็คือเขาเป็นคนจัดการทั้งหมด
ค่ะ
รวมถึงตอนช่วงที่เป็นโควิดเขาก็เป็นคนจัดการเรื่องเงินในบ้านทั้งหมดเราไม่ได้จับเลย
โอ้อันตรายมากเลยนะคะน้อง
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าใจดีเกินมากจนบางครั้งรู้สึกว่าทำไมตัวเองโง่จัง
มันไม่เกี่ยวกับโง่ไม่โง่แหละ บังเอิญว่าเราดันยอมอะค่ะ และอีกอันหนึ่งวันนี้ไม่รู้สิ ใดๆก็ตามมันไม่มีความมั่นคงแน่นอนหรอก รักกันดีก็ยังแอบต้องวางแผนไว้คร่าวๆเหมือนกันว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นเหมือนวันนี้ทุกวันเราจะต้องยังไง แต่อันนี้คือแบบว่าเรียกว่าเทหมดหน้าตักอะ
จริงค่ะจริง
ไม่เหลืออะไรไว้ที่เป็นของเราเลย
มันหนักกว่านั้นอีก
ค่ะ
ตรงที่ว่าพอหลังจากคนที่สามจบปุ๊บเนี่ยแล้วเราแยกกันอยู่คนละทางเขาเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเราอยู่กรุงเทพเพราะว่าเราอยากทำงาน เราก็ยังยืนยันว่าเราอยากจะทำงานเพราะว่าอยากหาเงินเป็นของตัวเองแล้วไม่อยากพึ่งเขาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งไอ้ไอ้สิ่งที่เขาทำมันไปไม่รอดอ่ะเราก็ยังคงเป็นเป็นหลักให้เขา
เป็นอีกกระเป๋าหนึ่งให้
ก็ยังยังก็ยังคงมองโลกในแง่ดี
ค่ะ ค่ะ
ว่าวันหนึ่งมันคงจะมีอะไรที่ดีขึ้นปรากฏว่าคนที่สี่ก็ตามมา
โอ้ย คนที่สามนั่นคือเลิกกันเพราะว่าสามีของผู้หญิงจับได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จับได้
ก็เลยต้องแยกย้ายกัน
ก็เลยต้องแยกย้าย คนที่สี่จับได้เนี่ยบังเอิญเราไปเห็นคลิปวิดีโอหนึ่งจากของเพื่อนเขา เราก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมลักษณะของผู้หญิงคนนี้มันดูไม่ใช่เพื่อนแหละ
อืม
ก็เลยสืบเสาะจนจับได้ค่ะว่าคนนี้ก็เป็นคนที่สี่ซึ่งในตลอดระยะเวลาตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนเมษาเนี่ยเขาบอกเราตลอดเลยว่าเขาไม่ได้ยุ่งกับใคร เขาไม่ได้มีคนอื่น ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนช่วงเดือนกุมภาเนี่ยค่ะที่เขากลับมาหาเรามันเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายจริงๆวันนั้นเนี่ยเขากลับมาเพื่อขอความช่วยเหลือเราให้เราไปช่วยเรื่องคดีความของเขาอีกคดีหนึ่ง
อีกแล้วมีอีกคดีด้วย
ค่ะอันนี้เป็นคดีที่เขาไปทำร้ายร่างกายคนอื่น
ค่ะ
ซึ่งมันกลายเป็นคดีอาญาเราก็ช่วยในการเป็นประกันตัวออกมาให้
อืม
นะคะก็ช่วยทุกอย่าง ปรากฏว่าพอคนที่สี่เนี่ยจับได้ที่หนักสุดก็คือว่าเอ่อบังเอิญวันนั้นนะความพลาดของตัวเองค่ะดันไปโพสต์รูปเขาสองคน
ค่ะ อืม
แล้วก็ใส่ข้อความว่าช่วยกลับมาใช้หนี้ให้เราหน่อยหนี้ที่คุณสร้างเอาไว้ หนี้ที่เขาสร้างเอาไว้ทั้งหมดแล้วรวมๆกับสองล้านซึ่งเป็นชื่อเรา
เราต้องรับเคลียร์ให้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ตอนนี้มันเป็นชื่อของเราเองคนเดียว
ค่ะ
แต่ความต้องการเป็นของเขา
อืม
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาอยากได้อะเขาเคยรับปากเราว่าเขาจะรับผิดชอบ
ค่ะ
บ้านรถมอเตอร์ไซค์เบ็ดเสร็จทุกอย่างหนี้บัตรเครดิตทุกอย่างรวมกับสองล้านซึ่งเราไม่ได้ต้องการเขากลับมาแล้วแต่เราต้องการให้เขามาช่วยเคลียร์ภาระหนี้สินตรงนั้นให้
อื้อฮือ
ความตั้งใจในการที่แบบใช้วิธีโพสต์คืออะไรคะพี่พี่อยากแบบขอเข้าใจนิดนึ
เรา
<chuckles>
งเพราะว่าพี่เป็นคนยุคโบราณเนาะพี่รู้สึกว่าเอ้ยเวลาเราอยากจะแบบอะไรเราก็กับเขาตรงๆไปเลยแต่เราใช้วิธีโพสต์เพราะว่าเราอยากให้ใครเห็น
เคยคุยกันแล้วค่ะเคยเคยมีการคุยกันค่ะว่าให้กลับมาช่วยใช้ให้หน่อยแต่เขาไม่
อืม
อืม
เราก็เลยคิดว่าเราอยากบอกให้เขาว่าเฮ้ยช่วยหน่อยเห็นใจเราหน่อย
เราเราคิดจะใช้วิธีนี้ให้แบบคนอื่นเห็นแล้วแบบกดดันเขาหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
งั้นก็ฟ้องโลก อืม
เคยรับรู้มาค่ะว่าข้อความที่เขาเอาไปสื่อคนอื่นในช่วงที่เราแยกกันอยู่อะ เหมือนเป็นข้อความที่เราไม่ดี
อ๋อ
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรากับเขาเลิกกัน
อืม
เหมือนกล่าวหาเราว่าเราทำผิด
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคือไม่เคยมีใครรู้เลยว่า
ค่ะ
ทุกๆเอ่อเดือนเนี่ยเรามีการโอนเงินให้เขานะไม่ใช่เขาเลี้ยงเรา
อืม
ก็เลยอยากจะเลยอยากจะบอกคนอื่นๆที่เขาไม่รู้จริงๆทุกคนมองว่าเขาเลี้ยงเราให้เขารู้ว่า
อือ ๆ
อืมค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่เรานะที่เป็นตัวปัญหา
อืม
ไม่ใช่เราที่เป็นคนสร้างปัญหาแต่คนที่สร้างปัญหาคือเขา
ก็เหมือนกับอยากอธิบายในส่วนของเรานั่นแหละ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราโดนย่ำยีมาตลอดเราโดนเหยียบหน้ามาตลอดโดนเหยียบศักดิ์ศรีมาตลอด
อืม
เราพยายามให้โอกาสแล้วให้อภัยแล้วแต่ก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าขอเถอะ ขอโพสต์หนึ่ง
แล้วพอเราลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นประมาณเดือนพฤษภาค่ะมีหมายศาลมา
ค่ะ
อืม
ฟ้องหมิ่นประมาท
อืม
พอรูปรูปนั้นนะคะเป็นรูปที่โพสต์คู่เขาคู่กับผู้หญิง
อา
ก็เขาฟ้องหมิ่นประมาทมาด้วยชื่อเขาก่อน
อันนี้คือผู้ชายเป็นคนฟ้อง
ค่ะ
ผู้ชายฟ้องมาก่อนค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันน่ะเขาก็เอาเหตุแห่งการฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยค่ะมาฟ้องหย่า
เรา
ว่าเราทำให้เขาเสียชื่อเสียงเพราะเขาเป็นคนบุคคลที่ทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ไปให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะฟ้องกลับมาอีกด้วย
ค่ะ อืม
ฟ้องมาว่าเราหมิ่นประมาทผู้หญิงคนนั้น
ด้วย
ใช่
จาก จากรูปที่เราโพสต์ คือเขาเป็นรูปคู่กัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาพยายามทุกวิถีทางในขั้นตอนของศาลเราจะต้องมีค่าธรรมเนียมอะค่ะเขาก็ไปแย้งต่อศาลเพื่อให้เราจ่ายเงินซึ่งเขารู้ว่าจริงๆอะเราเริ่มต้นจากการติดลบ
อืม
เพราะณวันที่เขาทิ้งเรามาเรามีเงินติดตัวแค่ สองพัน แต่ว่า แค่ไม่เข้าใจว่าเลิกกันแล้วก็เลิกกันก็ได้นะแต่ว่าแสดงความรับผิดชอบหน่อย
อืม
นิดนึงก็ยังดีจะไม่รักกันแล้วก็ไม่ว่า จะเลิกกันจะไปมีคนอื่นก็แล้วแต่เลยแต่ว่าไม่ทำร้ายกันได้ไหม
เออ วันนี้ตั้งใจอยากจะมาถามเลย อยากจะมาคุยอะไรคะ
ตอนนี้ยังรับยังยังรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้
อืม
ไม่รู้ว่าจะจะขจัดความรู้สึกยังไงเวลาที่ต้องต้องเจอเขาในชั้นศาล
อืม
บางครั้งอยาก ไม่อยากเจอเลยไม่อยากเจอ
ค่ะ
ไม่อยากได้ยินชื่อ แล้วก็อยากลบทุกอย่างออกไปจากชีวิต
อืม
บางครั้งจนคิดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ขอไม่รู้จักกันดีกว่า
แต่สิ่งที่หนูกำลังพูดอยู่ตอนนี้มันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ไง
ใช่
ไม่เอาใช่ไหมคะคือ
อืม
คือพี่บอกว่าอย่างนี้ค่ะบางทีอ่ะปัญหาใดๆที่เรารู้สึกอยู่อ่ะมันอาจจะเกิดจากการที่เราพยายามอยากได้ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราถึงได้เตือนกันอยู่เสมอว่าเวลามีอะไรเกิดขึ้นก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของการยอมรับความจริงก่อนเรายอมรับความจริงก่อนว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเราย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ที่สำคัญที่สุดหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
เพียงแต่ว่าถ้ามีความผิดก็คือหนูอาจจะรักคนผิดเท่านั้นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตั้งคำถามอะไรใดๆว่าทำไมเขาถึงอย่างนี้ทำไมเขาถึงอย่างนั้นเพราะว่าเขาก็เป็นเขาอะค่ะถ้ามองย้อนกลับไปเขาไม่ได้เปลี่ยนเลยนะหนูใช่ไหมคะเขาเคยนอกใจยังไงเขาก็นอกใจสม่ำเสมออยู่แบบนั้นความเห็นแก่ตัวของเขามันสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่เราอาจจะพลาดนิดนึงเท่านั้นเองที่เราอาจจะรักเขามากจนกระทั่งแบบละเลยกับแบบสัญญาณอันตรายใดๆพอถึงเวลาวันนี้พี่ก็แค่อยากให้หนูยอมรับในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก่อนคืออย่างน้อยที่สุดนะคะปัญหายังไม่รู้จะแก้ยังไงแต่อย่างน้อยการยอมรับความจริงมันก็จะทำให้เราเจ็บน้อยลงหรือทุรนทุรายน้อยลงกับความคิดอะไรบางอย่างที่มันแบบมันจะวนๆนะเวลาอย่างเงี้ยณจุดนี้เราจะแก้ปัญหายังไงให้มันดีที่สุด
ค่ะ
นะคะถ้ามันยังจำเป็นด้วยการต้องขึ้นศาลหรืออะไรใดๆพี่ว่าเราคงไม่ต้องใช้เวลาอยู่กับศาลไปตลอดชีวิตหรอกรีบปิดจบเถอะ
ก็ภาวนาให้มันจบไวๆ
อืมอยาก
อืม
อยากแนะนำว่าอย่าไปหวังอะไรจากเขาเลยในที่สุดแล้วเนอะเพราะว่าคนที่แบบคนที่ต้องเสียใจมันก็เป็นเราแหละงั้นใดๆก็ตามที่จะรีบปิดจบเรื่องราวให้มันได้มากที่สุดน่ะมันก็เท่ากับว่าหนูจะได้เป็นอิสระเร็วที่สุดนะคะ
อืม ค่ะพี่ว่าวิธีคิดอันหนึ่งด้วยจ้ะตอนนี้หนูเอาความเจ็บไปผูกไว้ที่เขาอยู่เวลาเจอหน้าปั๊บหนูถึงรู้สึกว่าหนูดิ่งจังเลยถ้าเลือกได้หนูไม่อยากย้อนเวลากลับไปแต่จริงๆแล้วถ้าวิธีคิดของหนูอันใหม่คือหนึ่งผู้ชายแย่ๆออกไปจากชีวิตนะน่ายินดีจะตายใช่ปะคะต่อให้หนูจะเสียดายตังค์ที่ให้เขาไปหรืออะไรก็ตามทีแต่อย่างน้อยที่สุดตอนนั้นที่หนูให้เขาไปหนูก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราทำเพื่อคนที่เรารักเรามีความสุขอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ด้วยสัญญาณอันตรายใดๆก็ตามพี่รู้สึกว่าคนรักกันพร้อมจะให้โอกาสแต่เขาดันเอาโอกาสนั้นมาทำร้ายหนู
ค่ะ
ไอการขึ้นศาลคือการต่อสู้เพื่อตัวเราเองหนูแค่ไม่เอาความเจ็บไปผูกไว้ที่เขาเจอหน้าเข้าใจค่ะเสียใจจังเลยเพราะหนูยังเอาหัวใจไปผูกไว้ที่เขาไงแต่ถ้าหนูคิดว่านี่คือมิจฉาชีพคนหนึ่งหลอกเอาตังค์ฉันไปทำธุรกิจที่สุดแล้วก็นอกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าและการขึ้นศาลของฉันครั้งนี้เพื่อเป็นประตูอีกหนึ่งบานที่จะเปิดให้ฉันออกไปสู่ทางออกที่จะไปจากผู้ชายคนนี้สักทีวิธีคิดเปลี่ยนเหตุการณ์เดียวกันเราจะรู้สึกกับสิ่งนั้นเปลี่ยน
<chuckles>
เอาจริงๆนะอย่าหาเหตุผลกับคนแบบนี้เลย
อืม อืม
บางทีเราจะเสียเวลามากกับการทำไมทำไม
ค่ะ
อ่ะเขาเป็นคนแบบนี้แหละ
อืม
เชื่อตัวเองว่ายังไงก็ยังสามารถที่จะหาเงินใหม่ได้แต่แค่เสียดายเวลา
อ่านี่แหละค่ะ
เพราะ แปด ปี เราเชื่อว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น
ไม่หรอกในแปดปีนั้นน่ะพี่ว่าหนู
อืม
แต่อย่างน้อยแปดปีมันก็มีความสุข
พี่ว่าหนูก็มีความสุขอยู่ในแปดปี
ใช่
ใช่
นั้นไม่งั้นหนูคงไม่อยู่หรอกใช่ไหม
จริง
ค่ะ
คะแต่อันนึงที่พี่ฝากเตือนพี่ว่าปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะบางทีมัน
ค่ะ
มันไม่คิดไม่ได้เนอะหลายคนบอกว่าเรื่องเงินไม่สำคัญความรักสำคัญอะไรอย่างเงี้ยมันก็สวยงามดีแต่
อืม
ในความเป็นผู้หญิงอะค่ะพี่ว่าเราอาจจะต้องมีวิธีบริหารจัดการ
ค่ะ
มีคนเยอะค่ะที่แบบเป็นผู้หญิงแล้วแบบ เหมือนผู้ชายทำมาหากินเนาะแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วสุดท้ายเวลามีปัญหาอะไรเราก็ไปจากไหนเขาไม่ได้หรือดูแล
อืม
ใช่
ตัวเองไม่ได้อันนั้นเป็นแบบนึงแ
ใช่
ใช่ค่ะ
ต่ของหนูอะดูแลตัวเองได้นะแต่ดันเอาไปให้เขาหมดเลย
ๆหยิบใส่มือ หยิบใส่กระเป๋าเขาหมดเออ
ใช่ป่ะเป็นอีกแบบนึงที่น่ากลัวเหมือนกันใช่ไหมคะมีเท่าไหร่หาได้เท่าไหร่ดันบอกว่าเขาอยากบริหารจัดการให้เขาไปเลยสุดท้ายหนูบอกว่าหนูไม่เก็บตังค์ไว้กับตัวเองเลยครับพี่หนูละสองพันเขาให้มาสองพันตอนเลิกกันหนูก็รับตามนั้นบางทีมัน
ค่ะ อืม
มันไม่ได้เป็นเรื่องความเห็นแก่ตัวเนาะแต่พี่ว่าเราชีวิตคนเราทุกคนนะคะไม่ว่าเพศอะไรแล้วกันมันจะต้องมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสาม
อืม
เพราะมันโลกมันคือความไม่แน่นอนอะ
ค่ะ
เราไม่รู้จริงๆว่าวันข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นบางอย่างที่การที่เรามีแผนสำรองสำหรับตัวเองเอาไว้บ้าง
อืม
เก็บไว้สำหรับตัวเองบ้าง ไม่รู้เผื่อจะมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าบางทีเราอาจจะเป็นคนดีเกินไปก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ ไม่ต้องไปเจอหน้าเขาแล้วดิ่ง คนที่ควรดิ่งไม่ใช่ฉัน เพราะฉันเลี้ยงดูตัวเองได้
ค่ะ
เธอต่างหากที่ยังต้องแบมือขอฉันเลยตั้งหลายช่วงในชีวิต
ถ้าต้องสบตากันน่ะใครควรอาย
อืม
ใช่ปะ
นะคะ
จริงค่ะ
ขอขอบคุณศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืน โรงพยาบาลเจ้าพระยา โทร ศูนย์สอง แปดแปดสี่ เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะ เพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะ พร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆ และรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่ กดติดตามไว้นะคะ เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ คาเฟ่เดลิช สุขุมวิท สามสิบเอ็ด